R.S.C Rap.
โยโย่ JSON RUN วงการ โย มึงเป็นแค่ไอ้เหี้ยที่โดน diss แล้วเกือบตายใครเข้ามาฟังบอกเลยมึงไอ้ควาย อยากจะโชว์ power แต่ลาวมึงเสือกออก มาแรปกับกูระวังจะโดนกูสับศอก และกูก็อยากจะบอกว่ามึงไอ้เตี้ย กูเห็นตัวจริงบอกเลยมึงไอ้เหี้ย กูอาจจะดูลาวแต่ไม่ได้โชว์ power เหมือนมึงหรอกกูบอกเลย กูก็ไม่ได้จะโชว์สาวหรอก หน้าตาอย่างมึงเนี่ยกูให้เลย กูให้เลยอีดอก กูว่ามึงควรเลิกแรปควรไปเช็คปัญญาก่อนไอ้สัตว์กูว่ามึงอะ ปัญญาอ่อน แล้วก็ไปแดกนมนอน กูอยู่ตรงนี้กูไม่ได้จน กูไม่รวย กูอยู่แบบพอดีกูก็มีตัวช่วยอ้ออ้ออ้อ เพราะคนแบบกู กูอยู่ตรงนี้กูชื่อ JSON ระวังเมียมึงด้วย กูจะเอาควยทำหมัน คิดจะเหวี่ยงหมัดก็อัดให้โดนด้วย ถ้ากูหลบได้จะสวนกลับด้วยคำว่าควย ไอสัตว์ถ้ามึงแพ้ไปก็ไม่มีใครเข้ามาช่วย ควย แค่รอบแรกก็รู้แล้วใครแชมป์ กูแรปคนเดียวไม่มีเพื่อนเข้ามาแจมแล้วยังไง อยากเจอกูเหรอ รอบหน้าจัดไป สัตว์ โย RUN วงการ RUN วงการ โย AKA JSON RUN วงการ โย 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 JSON RUN วงการอ้ออ้อ เจอกันครับ
R.S.C Rap.